เฮ้ยหลวงพ่อขอตีหน่อย ข้านั้นเชื่อมั่นในพลังศักดิ์สิทธิ์ของเอ้ยเพื่อนมา เอ้ยหลวงพ่อโหดจริงอย่าพึ่งเพื่อน เอ้ย เอ้ยชิบหายนิกกี้ใจเย็นว้า วายรอดวะวาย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 
ちょっと空見ながら休もうぜ。
หมดหมดหมด
ง่ายข้างบนมีคน ไปไปเราไปไปไป นายนายเข้าเลยนาย เดี๋ยวได้เขิน เฮ้ยหลวงพ่อนี่หว่า เรียบร้อยหลวงพ่อ อืมทิมหลวงพ่อก็ได้อ่า เอายายายาเยอะ เฮ้ยมีอีกตีหนึ่งนะมีอีกตีหนึ่งตีโซจิ เคเขาเอาเลยว่ะเขาไม่พูดไม่จา มึงพลาดแล้วแทนที่จะเอากู
誰かが動き出した。
นั่นมันตัวแท้ง <laughs> ตัวแท้งฝั่งทน
一人消え。
เฮ้ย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 
まだ恐れるほどでは。
นิกกี้นิกกี้ นิกกี้ นิกกี้อยู่ไหนวะนิกกี้ นิกกี้ หายว่ะได้ยินแต่เสียง คิดดูดิฆ่ากันอย่างเดือดอะคนยังเหลือสิบหกคนอยู่เลยเพราะเพราะมันยังเกิดกันได้อยู่ตอนนี้ ศพตายเกลื่อนอะแต่ยังเหลือคนผู้รอดชีวิตอยู่สิบหกคนอะ สั่งเคอรี่ดีกว่า นี่สั่งเคอรี่แป๊บนึง เคอรี่มาแล้ว
休んでいる場合じゃない。
มาว่ะขี้ใหญ่เรา
一人消えたね。
เฮ้ยเชี่ยเชี่ยนิกกี้ไหวนิกกี้นิกกี้นิกกี้ นิกกี้ นิกกี้ เฮ้ยนิกกี้มากับหลวงพ่ออีกแล้ววะ เอาหลวงพ่อก่อนนะ
ใช่ใช่
หรือว่าอะไรก็ได้ตีตีตัวไหนถึงเอาตัวนั้นแหละ <laughs> สรุป
意識。
นี่ทีมหลวงพ่อให้อยู่ หลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อตายแล้วหลวงพ่อ เรียบร้อยนิกกี้ นั่นแหละนั่นแหละนิกกี้เรียบร้อย <laughs>
まだ安心する時じゃ。
ไอ้แม่งหลวงพ่อแม่งนักครับ หลวงพ่อแม่งนักครับเค้กในตำนาน
まだ安心する時じゃない。
โอ้โห
休んでいる場合じゃない。
เค้กแม่งเต็มตัวหลวงพ่อเอาเอาเอาไหมเค้กเนี่ย มีมีของกินไหม เฮ้ยมีคน
มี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 เยอะอยู่
มีคนสั่งเคอรี่ไปแล้ววะ เดี๋ยวนี้ครับเกาะเกาะโชกุนได้ เกาะมิทิวได้ก็จะถึกจัดจัด เฮ้ยมีคนบวกบอสแล้วข้างล่างข้างล่างข้างล่างมีคนบวกบอสแล้ว
ดาว
俺はきっと動けない
เอาหมิงคุงหมิงคุงต้องใช้
役に立つ。
warp
อ่าลืมลืมลืม
使えそうなベッドがあるなら
เดี๋ยวเดี๋ยว
あらかじめ確保し。
มันแบบมีจุดสั่งเคอรี่อ่ะดิ
เอาไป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 ท่าเรือไปท่าเรือไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว buff บอสสำคัญกว่า ท่าเรือท่าเรือท่าเรือ
อาวุธมันว่างอยู่เลยดิ
เอาเหรอเฮ้ยนี่ก็ม่วงไม่เป็นไร
この人たちどこから物資を持ってくるんだ？
เปิดเปิด map ให้ด้วยเปิด map ให้ด้วย ถ้าเราได้บอสก็คือ จี จี เลยอ่ะมันโหดกว่า buff โหดโอ้โห บอสยังเลือดเต็มเดี๋ยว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  นึกว่ามีคนบอกไปแล้วหรือว่าต้องเป็นหน้าที่เราแล้วมามามาเฮ้ยเดี๋ยวอย่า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 
มันมันมัน
แม่งมาว่ะแม่งซ้อนว่ะหนีเลยหนีเลยหนีเลย หนีขึ้นบนหนีขึ้นบน
ไอ้มันตีกันอยู่มันตีกันอยู่
เออไปไปไปเอามันทั้งนั้นนี่นี่หนีบอสไปหนึ่ง
อ๋อเยอะเยอะเยอะสามตีสามตี
เชียร์แล้วไงเฮ้ยยูกิยูกิยูกิซัดเอารถยูกิเอารถตรงนี้ตรงนี้ ถ้าแถวนี้ เลยดักเลย เรียบร้อยยูกิมาคนเดียว
そろそろ我々
ไม่เกี่ยวกับใคร
あとじゅうにん
อ่ะยูกิมาพร้อมกับอุกกาบาตพอดีเลย
โอ้โหสวยสวย
誰かが死んだわ。
เนี่ยตอนนี้ทุกคนมาออกันที่บอสแล้วมาเฝ้าบอส
ล่างล่างล่าง
決まったわ。
เอาเลยเหรอ
ここの人たちは
นายนายต้องเข้าก่อนเราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยระวังระวังทุบหัวนั่นไงอเดล่าจะตาย นี่เรียบร้อยหอกทะยานฟ้าแจ็คกี้ จักกิดจักกิดตายแล้วจักกิดมานี่มานี่เนี่ยเอานี่ต่อ มาจากไหนเก่งมาจากไหนนี่มาคนเดียวเดี๋ยวฮะมาคนเดียวเดี๋ยวฮะ
悪くないね。
โอ้โห ไม่แชมป์ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
乗り越えたね。悪くないね。
ขนาดนั้นน่ะโอ้โหของกินแม่งบานเลยเบบานเบอร์ เลือกเลือกสรรเฮ้ยบอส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 มีคนเอาบอสดวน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  อืมอย่านะอย่าคิดว่ากูจะไม่หูตาไวนะ ไอ้เวนเฮ้ยน่าอาจจะเหลือเลือดน้อยอาจจะเหลือเลือดน้อย
消えたね。
อาจจะเหลือเลือดน้อย
こんな時こそ呼吸と心を整えるようにしないと。
เชียร์แม่งไม่เห็นว่ะ
เอ้ยข้างหลัง
こうやって俺らを監視していたのか。
เฮ้ยมันหนีไปแล้วอ่ะ
ตัวได้บอลเป็นไฮยอน
อ๋อฮายอนฮายอนมาคนเดียว
ใช่ใช่ไม่ใช่ตีล่างไม่ใช่ตีล่าง
ฮายอนมาคนเดียวงั้นก็ได้อยู่
กลับก่อนไหมกลับก่อนไหม
กลับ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 เราเราต้องใช้ฮายอนอูให้เป็นประโยชน์วะเราต้องให้ฮายอนอูช่วยเราในการจัดการที่ที่เหลือ
木に印でもつけておくか。
ฮายอนอู buff บอสแม่ง double kill ซะละ
宝探しみたいで面白いな。
เฮ้ยอยากได้หนังสัตว์
จากตรงนี้ได้นะเราก็ยังไงมันก็ต้องออกทางนี้
เฮ้ยเฮ้ยฮยอนอูตายไปแล้ว
ไปเราดูแตก
แสดงว่าข้างแสดงว่าอยู่ข้างบนแสดงว่าอยู่ข้างบน
เฮ้ยแสดงว่าอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ใช่ใช่ใช่ มันมันโดนบัฟบอสไปมันก็น่าจะเสียเลือดอยู่นะ
ออกออกข้างบนออกข้างบน
โอ้มันมันมันอ้อมมันอ้อมนู่นอ้อมนู่นวะ เชี่ยแม่งรู้งาน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว หาหนังสัตว์ก่อนแป๊บนึงจะคราฟก่อนมิทิว
大きな岩だな。
หนังสัตว์โง่ๆเลยอะตัวอะไรก็ได้ ทำไมเราไม่ไปคุมแมปวะเราไม่ไปเปิดแมป ข้างล่าง
同僚と一緒に登ったから
นั่นไง มันอยู่ข้างนั้นกัน
寂しくはないだろう。
โอเคไม่เป็นไรจะได้เป็นการสู้กันแบบสมศักดิ์ศรีเฮ้ยหมูหมูบ้าคลั่ง เฮ้ยนี่ไงไก่ ไก่เอาหนังมา เฮ้ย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 เลเว่น เชียร์แม่งจะเข้าแล้ว
無視していたのか。
ไม่ใช่จะเข้าแล้วต้องเข้าแล้วล่ะ
どこ行くんだ？
เฮ้ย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 เชียร์เชียร์เชียร์จะตายจะตาย โอ้โหโหหมีคงแม่งอย่างเถื่อน เอเลเว่นตายไปแล้ว
みんなを
เอ้ยแค่แทงกูแทงอะไรของกูเนี่ยโอ้ย โอ้ย
まだ恐れるほどではない。
立ち止まることはできない。
一人消えた。
ตีรัวจังวะ
โอ้โหเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตลกว่ะ
誰かが動き出した。
หอกผมแม่งบังหน้าหมิงคุง ไอ้นี่น่าซื้อนะไอ้ แพ็ค season อะ season หกแพ็คอะที่หกพันห้าร้อยเพชรอะ ลดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีตัวใหม่ๆจะมาในอนาคตด้วยแล้วก็ได้อีกสิบเอ็ด skin
อ๋อมันได้ ได้ตัวละครเลยนี่หว่า
ใช่มันได้ตัวละครด้วยแล้วก็ได้
สี่ตัวใหม่
skin ของตัวใหม่ๆด้วยที่จะมา อ่า ถ้าไปซื้อที่หลังมันต้องคำนวณมูลค่าแล้วประมาณสองหมื่นกว่าเพชร นี่ไม่มี ulti นะแต่ก็น่าจะได้แหละ น่าจะยูกิมั้งเนี่ยเสียงนี้ นั่นไงนั่นไงนั่นไง
うわ、でっかい岩だな。落ちたら大変そう。
ยูกิกับลิโอ
隙だらけだ。
เชียร์แม่งเข้าแล้ว
私の
เรียบร้อย สู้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 
こしかないんだ。少し
เรียบร้อย double kill
やっぱり慣れない。
悪くないね。
แชมป์เห็นเห็น
生き残ったね。
はあ、
悪くないね。
空見ながら休もうぜ。ああ、君の意志は受け継いだよ。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนบนหัวเรามีคนบนหัวเรา มี ulti แล้วด้วยรอบนี้
うわ、
อุ้ยเชี่ย
でっかい岩だな。
เอาน้ำแข็งใส่ก่อน นิกกี้มันตัวหลอก
とんでもないです。
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมตัวหลังจะตายแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อย เออ เรียบร้อย
そろそろ現れ
Zet Hope ครองกระดานโอ้โหอย่างเท่นะครับ
生き残ったね。
หมี หมีอัพไซด์ เชื่อแล้วจะโดนหัวตายไหมโอ้โหยังถึก เชื่อ ถึกไปแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยได้ได้ได้สบายสบาย
ฝั่งนู้นอยู่ข้างล่างอะ
อ๋อน่าจะตีบอสไอ้นั่นแหละ
ท่าเรือ
セーフゾーンは。
ตีบอสม่วง
本当にごめん。お前らも
เฮ้ยแต่บอสเขียวเกิด เอาบอสเขียวไหมเอา buff ไม่งั้นก็อาจจะมีคนมาตัดหน้าเรา เนี่ยเนี่ย ถ้าได้ buff บอสก็ จี จี อ่ะ หรือถ้ามีคนอื่นได้ก็ จี จี เหมือนกัน
ดูคนที่เหลือเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมันสู้อยู่มันมีมีคนสู้มีคนสู้มีคนสู้กับบอส
โอเค
ต้องแจมต้องแจมต้องแจม
めっちゃ
โดนเลยโดนเลยโดนเลย
人々で賑やかな場所だっただろうな。
นั่นนั่นข้างหน้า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  เรียบร้อย เอ็ดเคลาด buff บอสได้ไม่พอ double kill อีกนี่มันแชมป์ที่แท้จริงนี่มันโคตรเทพตำนานแห่ง Zet Hope ประโดเอ้ย
悪くないね。
อะไรจะขนาดนั้นวะเนี่ย
ちょっと空見ながら休もうぜ。
เฮ้ยเฮ้ยศัตรูมาแล้วอ่ะข้างบน เอ้ยหมิงคงนายอยากสั่งเคอรี่ไหม เนี่ย mechanic ใหม่เนี่ยสั่งเคอรี่
มันไม่รู้จะสั่งได้อะไรแล้วเด็ก
อยากอยากลองไหมเอาสั่งเล่นๆนะแบบสั่งของเล่น แต้มมีต้องใช้
助けが必要な人はいないか？
งั้นเดี๋ยวเราเราสั่งเคอรี่เอง
俺は警察官と消防官の人を尊敬して
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
師匠も。
ไม่อ่ะกูจะสั่งเคอรี่อ่ะทำไมอ่ะเนี่ยกูเอานี้ด้วย เข้าเลยนะเรามี buff บอสยังไงก็ได้เปรียบ เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง ทีมมินี่ให้ตายถาวรดีกว่า เรียบร้อยตายถาวร เอาอีกตัวหนึ่งฉันให้เป็นหน้าที่ของนายก็แล้วกันนะ
そろそろ現れる。
懐かしいな。
นี่ต้องเป็นหน้าที่ของฉันเอ้ยไม่โดน อ่า
生き残ったね。
もしたものだ。
悪くないね。
ここで満足することはできないけど。
เฮ้ยเอาวะ
เจ็ดเคเป็นไงล่ะเกมแรกก็ที่หนึ่ง โคตรโหด เกมเกมเมื่อกี้ไม่นับนะเกมเกมไหนเราชนะก็คือเกมเกมหน้าหรือเกมแรก
เฮ้ย ได้เหรอ
<laughs>